ตังอิติภวังระหังเทวะชยมหามังคลา อิติมังคละนมามิหังพรหมยะนะมตังโลกังภวตุด้วยพระพุทธัง อยู่เบื้องซ้ายพระธรรมังอยู่เบื้องขวาพระสังฆังอยู่เบื้องเกศามหาอุปนังญาณติงอิติภวังกโรเกโตจะมายัง
สิบเอ็ดถึงสิบห้าครับสิบหนึ่งถึงสิบห้าครับ
อิตังภวังกโตระโตตเทวาอิตังภวังกเตระเตตเทวังอิติภาวังยังกโรโหติเดสัตราลหาติภุมมาเดหังติยานังอิติติอิทธิฤทธิด้วยอิทธิฤทธิ อิทธิฤทธิกายจิตารหาติพรหมารหาติกายหังตเทวาสัตระประมังสารหังติยาติจุสมุติยานังอิติพริวคารหังติจานันเตเทวยันเตภควารหังติภาประดลนังอิตริประวังนิยังโรโหตริจัตราลหังติยันติอินทราประมังกโรระโตเทวาตตราปริกการนันยันตราหุนยานันตรมหปรินันตรมายันตรมหทีวัน เชรมหาบุตราหริวันการหริวัตกรินชากรินยานันตรมชากรหันิวันตราหริวัตรมหา เชรมหาอิตริยันมันตราหริวัตการนันติวันมหินติยานันตามเชตรมหาเยนันตรมหามหาติอินทริมหามหาติยนันตรานิวัจการ เชรนันจนันตรจิตริมหิงนันตรยนันตราคราจนันตรมหาจนันตรมหาปรินันติตราอินทรายหังเทวเชยะปจิติภุมารหาติติโยชายิ ยะนติอินทรายหังเทวเชยะปุญญนายังดิอิทธิฤทธิ อิทธิฤทธิอิทธิฤทธิปจิติเมมิติปิโสวิเหริยหังเทวเชยะมหามน ด้วยอิตรามหามนติยานังสิทธิพระบารมีจงเกิดเปิดโลกังวิโท สุวรรณังวาทินังวาอาจังวาปจังวาปัจจยะอาคัจจย
ก้มก้มก้ม
ฮะพอแล้ว
ไอ้บอกออส
<laughs>